อุปกรณ์สวมศีรษะทำงานได้ขณะหลับก่อนไปรับชมฝากกดติดตามช่องสูงวัยใจแซ่บด้วยค่ะสำหรับคนที่รักการทำงานจนอยากให้หนึ่งวันมีสัก สี่สิบแปด ชั่วโมง บางทีอุปกรณ์ตัวนี้อาจจะตอบโจทย์ เพราะมีสตาร์ทอัพในอเมริกาอย่าง Profetic ทำให้เราสามารถควบคุมประสบการณ์ในการฝันได้ ความสามารถของอุปกรณ์ดังกล่าว ได้รับการเปิดเผยจากเอริก วอลเบิร์กผู้ก่อตั้ง Prophetic ว่ามันช่วยให้มนุษย์เป็นอิสระจากกฎต่างๆ เช่น กฎแรงโน้มถ่วง และอาจจะทำให้เราคิดค้นแนวทางใหม่ๆในการแก้ไขปัญหายากๆได้ และมีข้อมูลจาก The Independent ระบุว่ามนุษย์ราว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเคยฝันแบบ Lucid Dream อย่างน้อยหนึ่งครั้งในชีวิต ส่วนอุปกรณ์ของ Propertic ที่กำลังพัฒนาอยู่นั้น ทาง Fortune Magazine ระบุว่าบริษัทมีแผนจะวางจำหน่าย น่าจะประมาณปี สองพันยี่สิบห้า ในราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย และ สองพัน เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย และ เจ็ดหมื่นสามร้อยยี่สิบ บาทค่ะ